ฮัลโหล test สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Socialcam ของ ครูนกยุงนะครับ
เรามาซ้อมเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปโชว์ให้เพื่อนๆดูในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
ครับมาเรียนรอบดึก
ที่ไหนที่ไหน
ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับผมที่ M Theater นะครับผมชื่อว่า
ไม่ใช่ อ๋อ
New Entry นะฮะ
เดี๋ยวนี้นึกว่านวดสีสันทีวีสามสัญจร
ถา อ้าวเหรอนี่ครูถามถึงไหนอะ เรียนเรามาเรียนเรามาฝึกซ้อมที่
ที่นี่
New Entry นะครับผมแล้วเราก็จะไปขึ้นโชว์ทีวีสามสัญจรเนี่ยที่จังหวัดพิษณุโลก
อาทิตย์กว่า
เออโอเคครับ
อะไรนะ
ครับผม พยายามจะทำวิธีต่างๆเธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอ ต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ยังไม่คิดยอมแพ้ ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อย ถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมานานนานไม่ถึงสักที ว่าทำไม
ทำไม
มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด
ได้โปรด
บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
ไม่เห็นแล้ว อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรดได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยัง
มีความหมาย
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย อ๋อ มีความ หมาย Yeah.
อันนี้เหมือนแนวฝรั่ง
อ้าวทำไมอ่ะ มีความหมาย
นี่ฝากติดตาม Socialcam ด้วยนะครับ ของครูนกยูง
จะจะลงเหรอ
ของครูนกยูงนะครับ
อายเขาไหม
ชื่อ Socialcam อะไรนะครับ
กัญญาวัฒน์ค่ะ Kanyawat ถาวรสุวรรณค่ะ
กัญญาวัฒน์นะครับเดี๋ยวอ๋องไป follow นะครับ แล้วอ๋องจะ repost นะ ไปแล้วบ๊ายบาย